ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite กับผมไอเดียดารันพบครับ เมื่อประมาณกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ในรายการ Shot on Site ทางช่องของเรา ก็ได้พาคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศของโครงการพัฒนาทางเดินลอยฟ้าหรือว่า Skywalk ที่เชื่อมต่อระหว่างสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติของรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู กับอาคารจอดรถแห่งใหม่ภายในศูนย์ราชการ ที่มีแลนด์มาร์คสำคัญเป็นสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่บนดาดฟ้าอาคาร ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทั้งเจ้า Skywalk แล้วก็ตัวสวนเขายังไม่ได้เปิดให้ใช้งาน เพราะยังอยู่ระหว่างเก็บรายละเอียดหน้างานอีกนิดๆหน่อยๆ แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง ทุกอย่างก็ได้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย และพร้อมเปิดให้เราเข้าไปชมกันได้แล้ว ดังนั้นในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเดินสำรวจกันแบบเต็มๆ ตั้งแต่จุดเชื่อมต่อ Skywalk ที่สถานีรถไฟฟ้า ไปจนถึงสวนลอยฟ้าสุดอลังการด้านในที่มีอยู่ถึง 2 สวน แบบทั่วทุกมุมทุกจุดกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับพื้นที่ที่ถูกพัฒนาให้เป็นสวนสาธารณะเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ส่วนที่ถึงจะอยู่ติดกันแต่ก็ไม่ได้เชื่อมต่อกันซะทีเดียว โดยส่วนแรกจะอยู่บนดาดฟ้าของอาคารจอดรถอาคาร A ที่เป็นตึกจอดรถ 2 ชั้น กับอีกสวนจะอยู่บนดาดฟ้าของอาคารจอดรถ D ที่เป็นตึกสูง 10 ชั้น ซึ่งเส้นทางเดิน Skywalk ก็จะเชื่อมต่อจากสถานีรถไฟฟ้าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ตรงเลียบซอยข้างกรมการกงสุลไปเชื่อมเข้าสู่ตัวสวนที่อาคารจอดรถอาคาร A โดยตรงเลยนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณทางออกที่ 3 ที่ต่อออกมาจากชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารของสถานีรถไฟฟ้า ซึ่งทางออกนี้จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับกรมการกงสุลและจะเป็นทางเชื่อมกับทางเดิน Skywalk ที่จะพาเราเข้าไปสู่สวนลอยฟ้าในศูนย์ราชการนะครับ โดยทางเดิน Skywalk ตัวนี้เขาก็จะเปิดให้ใช้งานได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5:30 ไปจนถึงเวลาเที่ยงคืน ซึ่งตัวอาคารจอดรถที่เป็นที่ตั้งของสวนก็เปิดและปิดในเวลาเดียวกันนี้ด้วยครับ และตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ตัวทางเดินลอยฟ้า Skywalk ใหม่ที่เพิ่งเปิดให้บริการกันแล้วนะครับ โดย Skywalk แห่งนี้ก็มีความยาวรวม 213 เมตร เป็นโครงการที่ลงทุนก่อสร้าง ดูแล และบริหารจัดการ โดยบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดหรือว่าธพส.ที่เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่ดูแลพื้นที่ทั้งหมดของศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ หรือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแห่งนี้เลยนั่นเองครับ ตรงจุดนี้เขาก็มีรถเข็นวีลแชร์เตรียมไว้ให้บริการผู้ที่ต้องการใช้งานกันด้วยนะครับซึ่งเมื่อพูดถึงวีลแชร์แล้วก็ต้องบอกว่าแนวทางเดินเชื่อมต่อทั้งหมดตั้งแต่ตัว Skywalk เข้าไปจนถึงตัวสวน เชื่อมไปอาคารจอดรถและอาคารศูนย์ราชการเนี่ยเขาก็ออกแบบโดยคำนึงถึงหลัก Universal Design ที่รองรับผู้ใช้งานทุกกลุ่มเลย นั่นก็คือตัวพื้นจะไม่มีจุดที่เป็นขั้นบันได แต่จะใช้เป็นทางลาดที่ไม่ชันมากในช่วงต่างระดับ เพื่อให้รถวีลแชร์สามารถเดินทางผ่านได้ทุกจุด แล้วบนพื้นทางเดินก็มีการติดตั้งแผ่นเบรลบล็อกสำหรับนำทางผู้พิการทางสายตาเอาไว้ตลอดทางด้วยครับ ในเรื่องของงานสถาปัตยกรรม ตัวทางเดินเขาก็มีความพยายามที่จะทำให้ออกมาดูมีชีวิตชีวาไม่น่าเบื่อ โดยการออกแบบให้มีรูปทรงพลิ้วไหวเหมือนคลื่น ทั้งขอบเส้นทางบนพื้นทั้งสองฝั่ง ล้อไปกับตัวหลังคาทางเดิน แล้วแนวราวเหล็กด้านข้างเองก็เล่นระดับเป็นคลื่นสูงๆต่ำๆตลอดทางด้วย ส่วนสีสันที่ใช้ก็เป็นสีขาวทั้งหมด ดูค่อนข้างสบายตา แล้วก็สวยงามทันสมัยพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่เราเดินจากสถานีรถไฟฟ้ากันมายาวๆด้วยความเร็วปกติ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 3 นาที เราก็เข้ามาถึงพื้นที่สวนที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ในศูนย์ราชการกันแล้วนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เราได้เห็นกันไปคร่าวๆในกราฟิกแผนที่เมื่อตอนต้นรายการ คือสวนลอยฟ้าที่มีขนาดพื้นที่รวมกว่า 5.4 ไร่แห่งนี้เนี่ย ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือสวน Urban Farming ที่จะอยู่บนดาดฟ้าของอาคารจอดรถ 10 ชั้นด้านบนนู้นเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันในตอนท้าย แต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาเดินชมในส่วนนี้ก่อน นั่นก็คือสวน Welcoming Garden ที่เป็นลานกว้างๆบนดาดฟ้าอาคารจอดรถ 2 ชั้น เชื่อมต่อระหว่างอาคารจอดรถฝั่งตึกสูง กับตัวศูนย์ราชการอาคาร A ที่เห็นอยู่ไกลๆข้างหน้านู้นนะครับ หนึ่งในวัตถุประสงค์หลักของสวนแห่งนี้เนี่ยก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับข้าราชการ พนักงานและประชาชนทั่วไป ที่มาใช้บริการศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ดังนั้นเขาก็เลยออกแบบให้มีหลังคากันแดดกันฝน เชื่อมต่อถึงกันตั้งแต่ปลายทางเดิน Skywalk วนรอบตัวสวนเข้าไปจนถึงอาคาร A ของศูนย์ราชการเลย ซึ่งหลังคาในบางส่วนอย่างด้านบนตรงนี้เขาก็ทำเป็นแบบโปร่งแสง ดูสวยงามทันสมัยมากเลยด้วย และด้วยทางเดินมีหลังคาคลุมแบบนี้เนี่ยก็ช่วยให้คนที่มาใช้บริการทั้งที่มาด้วยรถยนต์ส่วนตัว แล้วจอดรถที่อาคารจอดรถ 10 ชั้น หรือมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็สามารถเดินทางเข้าออกศูนย์ราชการได้อย่างสะดวกในทุกสภาพอากาศเลยทีเดียวครับ สำหรับสวน Welcoming Garden ในส่วนนี้ก็จะมีการจัดแต่งสวนแบบผสมผสาน คือมีทั้งส่วนที่เป็นทางเดินชมสวน มีลานกิจกรรม มุมนั่งพักผ่อนใต้หลังคา หรือว่าใต้ร่มเงาไม้ ภายใต้การตกแต่งแบบโมเดิร์น สอดคล้องกันกับสถาปัตยกรรมของตัวอาคารโดยรอบ มีพื้นที่รวมประมาณ 5,872 ตารางเมตร ก็เรียกว่านอกจากจะเป็นเส้นทางเดินผ่านเข้าออกแล้วเนี่ย ก็ยังเหมาะสำหรับการมาเดินเล่นพักผ่อน ถ่ายรูป หรือออกกำลังกายก็ได้นะครับ และอาคารขนาดใหญ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้าของเรานั้นก็คือศูนย์ราชการอาคาร A หรืออาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ที่ตรงปลายทางเดินมีหลังคาคลุมของตัวสวน ก็จะไปบรรจบเข้ากับประตูทางเข้าของอาคาร A พอดีเลยนะครับ นอกจากทางเดินและที่นั่งพักผ่อนรอบๆแล้วเนี่ยที่บริเวณใจกลางของสวนเขาก็มีการออกแบบพื้นที่เป็นลานรูปวงรีขนาดใหญ่พร้อมอัฒจันทร์ขั้นบันไดรอบๆแบบที่เรียกว่าแอมฟิเธียเตอร์แต่สิ่งที่ผมสังเกตแล้วสงสัยก็คือไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ได้มีการทำทางเดินเชื่อมระหว่างลานตรงกลางกับทางเดินที่อยู่รอบๆสวนเอาไว้เลยแม้แต่จุดเดียวก็คือจากจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยถ้าจะเข้าไปในลานอัฒจันทร์เราก็จะต้องเดินลัดพื้นหญ้าเข้าไปเท่านั้นเลย แล้วด้วยความที่ตอนนี้เขาเพิ่งปูหญ้าเสร็จใหม่ๆยังดูเรียบร้อยสวยงามอยู่เลยเนี่ยผมก็อาจจะยังขอไม่เดินเข้าไปรบกวนก็แล้วกันนะครับแค่ทิ้งข้อสงสัยเอาไว้เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนทราบข้อมูลก็แบ่งปันกันเข้ามาทางช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็เดินอ้อมมาที่อีกฝั่งหนึ่งของสวน มุ่งหน้าย้อนกลับไปทางอาคารจอดรถใหม่ที่เป็นตึกสูง 10 ชั้นนะครับสำหรับต้นไม้ที่เป็นพวกไม้ยืนต้นต่างๆในสวน ตอนนี้ก็อาจจะยังมีขนาดเล็กอยู่ แต่เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปอีกสักหน่อย ไม้พวกนี้ก็น่าจะเติบโตให้ร่มเงา เพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวสวนแห่งนี้ได้อีกมากเลยทีเดียวครับ ที่รอบๆสวนหลายจุดเนี่ยก็จะมีบันไดขึ้นลงเชื่อมต่อกับลานจอดรถในอาคาร 2 ชั้น ที่อยู่ข้างใต้สวนนี้ได้โดยตรงเลยด้วย แต่รถที่จะเข้ามาจอดข้างใต้นี้ได้เนี่ยก็จะเป็นเฉพาะรถของเจ้าหน้าที่ที่มีสติ๊กเกอร์ของทางศูนย์ราชการ ส่วนรถของประชาชนผู้มาติดต่อทั่วไป ตอนนี้ก็สามารถเข้าจอดที่อาคารจอดรถใหม่ 10 ชั้น หรือที่เรียกว่าอาคารจอดรถDได้เลยนะครับ จริงๆแล้วตรงบริเวณนี้บนดาดฟ้าของอาคารจอดรถ 2 ชั้นเนี่ยแต่ดั้งเดิมก็เคยมีการจัดเป็นสวนหย่อมมาก่อนอยู่แล้ว เพราะอาคารแห่งนี้ก็มีมานาน คืออยู่มาตั้งแต่แรก โดยสร้างพร้อมกับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแห่งนี้เลยทีเดียว ซึ่งตัวสวนบนดาดฟ้าแบบดั้งเดิมก็เคยมีแค่กระถางต้นไม้แทรกอยู่ตามช่องจอดรถ ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลย แต่พอมีโครงการก่อสร้างอาคารจอดรถใหม่ที่เป็นตึกสูง 10 ชั้น ทางธพส.เขาก็เลยเกิดแนวคิดที่จะปรับปรุงสวนครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา จนออกมาเป็นสวน Welcoming Garden อย่างที่เราได้เห็นกันอยู่ตอนนี้นี่เองครับ และอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อตอนต้นรายการว่านอกจากสวนบนดาดฟ้าอาคารจอดรถ 2 ชั้นนี้แล้วเนี่ยที่ชั้นบนสุดของอาคารจอดรถ 10 ชั้นข้างหน้าของเราตรงข้างบนนู้น ก็ยังมีสวนอีกส่วนหนึ่งอยู่ด้วย ซึ่งจะมีหน้าตาเป็นยังไง แตกต่างจากส่วนที่เราเดินชมกันมาไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปชมพร้อมไปปิดท้ายรายการที่บนนั้นกันเลยครับ การจะขึ้นไปที่สวนบนดาดฟ้าของอาคาร 10 ชั้น หรืออาคารจอดรถDเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะต้องเข้าไปภายในอาคารก่อน แล้วใช้บันไดหรือว่าลิฟต์โดยสารขึ้นไปที่ชั้น 10 ก่อนเดินขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้านะครับ ซึ่งในเรื่องของชื่อที่อาคารแห่งนี้ได้ชื่อว่าอาคารจอดรถDหรือก็คือตัวอักษร D Dog ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็มาจากการที่อาคารแห่งนี้นอกจากจะเป็นพื้นที่จอดรถแล้ว ก็ยังมีพื้นที่บางส่วนที่ออกแบบมาให้เป็นโซนซ่อมบำรุง หรือที่เรียกว่า Depot อยู่ด้วยดังนั้นชื่ออาคาร D ก็เลยเป็นชื่อที่ย่อมาจากคำว่า Depot นั่นเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเป็นพื้นที่จอดรถของศูนย์ราชการอาคาร D แต่อย่างใด เพราะปัจจุบันศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะของเราก็มีแค่อาคาร A กับอาคาร B ที่เปิดให้บริการแล้ว ส่วนอาคาร C ก็ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างครับ ที่ด้านในอาคารจอดรถฝั่งที่อยู่ติดกับสวนเขาก็มีห้องน้ำสาธารณะไว้ให้บริการด้วยนะครับ ถัดจากห้องน้ำมาทางนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นลง แต่เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปใช้ลิฟต์ที่อยู่ตรงกลางอาคารกันครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 10 ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของอาคารจอดรถกันแล้วนะครับ จากตรงนี้จะไม่มีลิฟต์ขึ้นไปถึงที่ชั้นดาดฟ้า ดังนั้นการจะไปที่สวนด้านบน เราก็จะต้องเดินขึ้นบันไดที่อยู่ด้านข้างหรือด้านหน้าอาคารอย่างที่จุดนี้กันครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่จุดสูงสุดบนชั้นดาดฟ้าของอาคารจอดรถD ซึ่งเป็นจุดที่เราสามารถชมวิวทิวทัศน์มุมสูงของ KrungthepMahaNakhon พร้อมกับพื้นที่สวนขนาด 2,789 ตารางเมตร ที่เรียกว่าโซน Urban Farming นะครับ ซึ่งสวนที่จุดนี้เนี่ยก็จะมีหน้าตาต่างไปจากสวนด้านล่างที่เราไปชมกันมาแบบคนละสไตล์กันเลย เพราะว่าสวน Urban Farming แห่งนี้เขาได้ออกแบบมาให้เน้นปลูกพืชผักสวนครัว สมุนไพร แซมด้วยไม้ดอกไม้ประดับเล็กๆ ไม่ได้มีไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ นอกจากนั้นก็ยังมีแผงโซลาร์เซลล์จำนวน 324 แผง ที่สามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ถึงเกือบ 75,000 กิโลวัตต์ต่อเดือนติดตั้งอยู่ด้วย ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ทำมาเพื่อส่งเสริมให้ผู้มาใช้บริการได้เรียนรู้ และมีส่วนร่วมในการเกษตรในเมืองนั่นเอง ดังนั้นใครที่คิดว่าอยากจะแวะมาเดินเล่นพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่น เจ้าสวนที่ด้านบนนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ยังไงก็แนะนำให้เดินเล่นอยู่ที่สวนด้านล่างจะสะดวกกว่านะครับ และทั้งหมดที่เราได้ชมกันมานี้ก็คือพื้นที่สวนสาธารณะลอยฟ้าทั้ง 2 รูปแบบ ในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ พร้อมอาคารจอดรถขนาดใหญ่แห่งใหม่ที่กว้างขวาง โปร่งโล่ง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV ตรงนี้เลยด้วย ซึ่งใครที่สนใจจะแวะมาเยี่ยมชม หรือมาเที่ยวพักผ่อนที่สวนลอยฟ้าแห่งนี้ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ส่วนถ้าจะนำรถเข้ามาจอดที่อาคารจอดรถDแห่งนี้เนี่ยเขาก็ให้จอดได้ฟรี 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นคิดชั่วโมงละ 20 บาท แต่ถ้าจอดนานเกิน 7 ชั่วโมงจะคิดแบบเหมาจอดที่ 100 บาทต่อวัน โดยให้จอดได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 5:30 ถึงเที่ยงคืน ไม่เว้นวันหยุดราชการครับ ชมจบแล้วยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลย หรือถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเราก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ ผ่านทางปุ่ม Super Thanks ของ YouTube ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ